สวัสดีครับ วันนี้เราจะทำที่บทที่ 7 ระบบขับถ่ายและรักษาสมดุลของน้ำครับ ความสำคัญของระบบขับถ่ายครับ ช่วยกำจัดของเสียจากกระบวนการเมตาบอลิซึม เช่น แอมโมเนีย รักษาสมดุลของน้ำและไอออน มีบทบาทสำคัญการดำรงชีวิตในสภาพน้ำจืดและน้ำเค็มนะครับ อวัยวะที่เกี่ยวข้องในระบบขับถ่ายของปลานะครับ ไต กรองของเสียจากเลือด เหงือกควบคุมสมดุลน้ำและเกลือแร่นะครับ ผิวหนังการเดินทางอาหารครับ ช่วยขับของเสียและควบคุมสารละลายบางชนิดนะครับ ชนิดของเสียในไนโตรเจนครับ แอมโมเนีย ยูเรีย ปลาเป็นพิษสูงต้องขับออกมานะครับ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ ฉลามเป็นพิษน้อยกว่านะครับ ระบบขับถ่ายของปลานะครับทำหน้าที่กรองของเสีย ดูดกลับน้ำไอออน สร้างปัสสาวะเพื่อรักษาสมดุลของน้ำในร่างกายนะครับ การรักษาสมดุลของน้ำในปลา ปลาน้ำจืดร่างกายมีความเข้มข้นของสารละลายสูงกว่า น้ำเข้าสู่ร่างกายโดยออสโมซิสนะครับ ต้องขับปัสสาวะมากและเจือจาง ดูดกลับไอออนที่เหงือก ปลาในน้ำเค็มน้ำออกจากร่างกายโดยออสโมซิส ต้องดื่มน้ำทะเลขับเกลือส่วนเกินออกจากเหงือก และปัสสาวะเข้มข้น ปลาในน้ำเค็มน้ำออกจากร่างกายครับ บทบาทของเหงือกในการรักษาสมดุลครับ อันนี้ก็พวก Na บวกกับ Cl นะครับ มันจะช่วยในปลา มันจะเข้าออกเข้าออกในร่างกายครับ ทำงานใต้การควบคุมของฮอร์โมนนะครับ โพรอะไรสักอย่างนะครับ ตัวอย่างการปรับตัวของปลาครับ ย้ายจากน้ำจืดสู่น้ำกร่อยก็ได้ครับ ปลาทะเลบางชนิดนะครับ ปลาทูน่ามีระบบขับเกลือที่เหงือกที่พัฒนาแล้วนะครับ ฉลามสะสมยูเรียในเลือดเพื่อคงสมดุลออสโมติสนะครับ สรุประบบขับถ่ายและฮอร์โมนเรกูเลชันของปลาเป็นกลไกสำคัญในการดำรงชีวิตในสภาพน้ำต่างๆ ไตและเหงือกทำงานร่วมกันในการควบคุมสมดุลของน้ำและเกลือ การเข้าใจระบบนี้มีความสำคัญต่อการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและสิ่งแวดล้อมนะครับ